เฮาสิกินหยังคือนั่งหลับบัดนี้
นำชา ผมชาเลย
หลังออกพรรษาเป็นแนวนี้แม่นบ่
เห็นครับ
จู ว่าเป็น ว่ามันเสียงอันแมว
มาบักบุ้มในที่สอง
เสียงหยังก็เอาลองไมค์กันนะ ลองข่มขู่กันนะ ห่วยห่วยห่วย คือคือก็อีกเลย
มาในที่สองยังวะ
นี่แหละเขาเอิ้นน้ำเปลี่ยนนิสัย
โมเมนต์น้ำปีนิสัย
กินนี่ยังไปกับวังเสา
ขอกินข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด แพ้ข้าวต้มมัด ก็เลยหอน เอาเฮาอีก
เอ่อท่าข้ามบางขุนเทียนครับ
มาในที่สองยังวะ
หมาหมายอมแพ้วะแมวแมวก็ได้บ่ แมว
ได้เบิด
แมวคือบ่
เมีย
ลองลองลองแมวกัดกันกันนะ บ่แม่นนี่มันหมาเห่านี่ มันคือ
โอ้ยกินไปทั่วไหน
มันคือหมาเห่าไหม
เสียเสียเสียคนปฏิบัติ
ยามยามสวงเมาสิบ่อยากอายบ่
บ่อายไปอายไผ
เอาบ่อายบ่
บริจาคเขามาเสียเงินให้
ว้าย
ครับผม
เฮาสิกินหยังคือนั่งหลับบัดนี้
นำชา ผมชาเลย
หลังออกพรรษาเป็นแนวนี้แม่นบ่
เห็นครับ
เอาเอา
คือเห็น
ยกเถินเฮ็ดคือ
ข่อยข่อยบ่กล้าตายดอก เห็นผู้ใดกล้าตายไปตายก่อนเด้อ
เออเออ
ข่อยบ่กล้าตายดอก
เอาไปรถเขาบ่เฝ้าดอกอันนี้ นำหน้าไปก่อนรถเอายก
อ้าว
โอ้ยอย่าหอนนะ
เนี่ยเปิดเพลงฟังเนี่ย
นี่อันนี้ตัวจริงอันนี้อันนี้ตัวปลอม
เอาคุยตัว
เสียง
พี่พี่พจน์ยโสเป็นคนผัดครับ
อันข่อยว่าบ่แซ่บปานใดดอกสู่ซอยจูบ่ได้
เสียบอยู่เสียบข้างไหนแม่
ซอยจุ อย่าเห่านะ
ว่าข่อยพูดภาษามาหูเรื่องนี่
ผมมา เสียบผู้ชายกันนะครับ
อันนี้อันนี้ตัวจริง
อืม บักแพนด้า
สั้นนะกว่า
มี
เป็นดา
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนมาหมาดิ
โอ้ยบอก
อะไรก็
เอายกเถิน
นะ
คือถือโดนนี่เลย น้ำ
มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนมาหมา
โอ้ยออกพรรษาเป็นแนวนี้เลยวะ
แมนอยู่เดี๋ยวกูอยู่เถอะ
สองเข็ม
สองเข็มแล้ว
สองเข็ม
เอาเถิน
อืม
อ่า
เบิ้ม เอาแต่ไก่ก็พอแล้ว เอาแต่ไก่ก็